คนอยากให้หนูปักตะกร้าไหมล่ะ <laughs> นี่นะทุกคนอุ้ยสวัสดีค่ะหนูไม่ได้มานั่งเล่นไม่มานั่งเล่นวะซาน อันนั้นลาวขอนแก่นได้นี่ ไม่ได้มานั่งเล่นเด้ เฮ้ยวันนี้เดี๋ยวพักสมองหย่อนใจก่อนทุกคนจะให้หนูขายของตลอดเวลาไม่ได้นะ
ตามสถานการณ์โลกสหรัฐกับอิหร่านนะครับ
อุ้ย หนูหาเพลงก่อน เสียงแหบอะ วันนั้นเราจะมามอยช่วงดึกกันนะทุกคนพักก่อนตอนนี้จะเป็นแม่ค้าเต็มตัวเต็มระบบอยู่แล้วเนี่ยวันๆแต่ขายของ สวัสดีนะคะงดขายของสัก1 ชั่วโมงนะมานั่งเมามอยกันก่อนมานั่งเมามอยกันก่อน อุ้ยไม่เห็นอะไรเลยอะเพลง อุ้ย สวัสดีนะคะหนูมา ทุกคนมีใครอยากคุยอะไรกับหนูไหม <laughs> มีใครอะไรแบบว่า ทุกคนจะให้หนูขายของทุกวันไม่ได้นะเราต้องงดขาย1 วัน ที่จริงปักตะกร้าได้นะทุกคน หาเพลงก่อน เพลงอะไรกันดี FC หายไปไหนหมด งดขายก่อน <laughs> ลูกค้าจะมาซื้อของหนูใช่ไหม นี่นะวันนี้งดขายก่อนนะงดขายก่อน ทุกคนคิดถึงหนูไหมอยากให้หนูมานั่งเมามอยใช่ไหม
นาน4 ชั่วโมงด้วย7คุณสมบัติจากกาวิสคอน Double Action Mint
ว่าหนูขายของทุกวันลูกค้าก็จะมาซื้อของหนูใช่ไหมสวัสดีนะคะลูกค้าวันนี้หนูว่าจะมานั่งเมามอยอะ ยังไม่ขายอยากได้อะไรหายดิ เนี่ยพอเขามานั่งคุยเล่นก็ไม่มีใครคุยกับเขาพอเขาขายของก็มาบอกว่าแม่ค้าขยันไง อุตส่าห์มานั่งคุยด้วยหน่อย
ใส่ส่งยีนขาดเก่า
ทุกคนอยากได้อะไรเดี๋ยวหนูปักตะกร้าให้ได้นะ
ไกลบ้าน
สวัสดีค่ะ งดขาย